จ้าเอจ้าเอเพื่อนๆมื้อนี้ครูนั่นกะ มาห้างแต่เช้าค่ะ มาห้างแต่เช้าเพราะนัด เพื่อนว่าจะมากินอาหารที่เทอร์มินอล ชั้นสี่เลยค่ะมันมีของแซ่บหลายหลาย ครูนั่นเป็นเจ้าของห้างว่าซั่นเถาะ ทำทาวานะ มีหุ้นส่วนอยู่นี่หมู่ว่าตัวมีหุ้นส่วนอยู่เทอร์มินอลบ่ตัวคือไปห้างเทอร์มินอลดูเถอะว่า อยากจะตอบว่าใช่ค่ะ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเข้าไปก่อนค่ะห้างเปิดแล้วค่ะโอ้ยังไม่เปิด นัดเพื่อนไว้นะคะนัดเพื่อนไว้มากิน ข้าวชั้นสี่นะคะ มักมักเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดคลิปละม่วนนะแต่ว่าคู่มือช้านะ คู่ก็จะได้ตามหมู่บ่ค่อยได้ดนนะตามแค่อันคู่ เจอนักเรียนนักเรียนถ่ายให้นะคะเพื่อนๆรอเข้าห้างห้างยังไม่เปิดเปิดได้ยังเปิดแล้ว เปิดแล้วค่ะโอเคนะคะเข้าห้างค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เจอนักเรียนครูนันคนสวยอีกแล้วเนี่ยนักเรียนก็สวยครูก็สวยเห็นไหมคะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยลูก โอเคค่ะ ตกลงกินบะหมี่นะคะเพื่อนๆแต่เพื่อนครูนันกิน จะกิน กาแฟร้อนนะเขากินเย็นไม่ได้ครูนันก็จะกินบะหมี่โชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปนะคะเพื่อนนี่ จะพาเพื่อนไปกินกาแฟร้อนค่ะ โอเคนะคะ กินก่อนนะคะ เพื่อนไม่กินเพื่อนบอกกินข้าวเช้ามาแล้วนะคะเพื่อน เทอร์มินอลนะเนี่ยแซ่บแซ่บบะหมี่ โอเคค่ะจุ๊บจุ๊บ มากินชาเขียวต่อค่ะ เพื่อนกินเย็นไม่ได้เพื่อนไปซื้อร้อนอเมซอนอยู่นะคะเพื่อนเพื่อนไปร้านอเมซอนเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันค่ะอเมซอน นะคะเห็นไหมคะ เพื่อนไปซื้ออยู่ยังไม่มาค่ะอันนี้คนนั้นก็ซื้อร้านเดิมคนนั้นนะคะนี่ ชาเขียววัยรุ่นนะคะร้านนั้นค่ะ โอเคค่ะกินก่อนนะคะ เพื่อนซื้ออเมซอนมานะร้อนค่ะตอนนี้ไปซื้อขนม เทอร์มินอลนะคะทำสะอาดตลอดนะคะ เห็นไหมคะทำสะอาดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเคนะคะเพื่อนซื้อขนมอยู่นั่นค่ะ ใส่เสื้อดำ โอเคนะคะ นางต้องกินร้อนค่ะนางกินเย็นไม่ได้ เพื่อนกำลังซดกาแฟนะคะเพื่อน เพื่อนกำลังซดกาแฟเพื่อนกินของเย็นไม่ได้นะคะต้องกินของร้อนค่ะ เพื่อนคุณรันสวยนะโอเคนะคะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย โอเค เพื่อนเลยอยากได้มุมนี้นะคะ เห็นไหมคะร้านกาแฟของคุณนันประจำ นะคะ ต้อมหันมาหน่อย มุมนี้เสือกินขนมอยู่นะคะนะคะโอเคค่ะ นะคะ ไปยัง
แล้ว
โอเค บ๊ายบาย กดยัง
อืม
อ่า เห็นไหมคะนี่ กล้วยนะคะ กินกับชาเขียวนะคะ กล้วยกับมันกับเผือกค่ะ โอเคไหมคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ